เกษตรบ้านนามาแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะพามาเบิ่งหอยเชอรี่สีทอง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 เด้อพี่น้องเด้อ ออกไข่ยังไงพี่น้อง มาเบิ่งมันออกไข่ มันได้ยินเสียงบ่จักเนี่ย มันตกใจ มันสิไข่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ หอยออกไข่ยังไงเด้อพี่น้อง นะครับ ออกรอบบ่อมันนะครับ กล่องโฟมจะสามารถ อู้ พี่ดีครับ ออกมาพี่ตัวหนึ่ง มันตกครับ มันตก ปีนขึ้นมาแล้วก็ตกครับพี่น้อง ใครเข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ พาเอาเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝาก หอยเชอรี่มันไข่จั่งใดพี่น้องนี่ มาเบิ่งกัน มาเบิ่ง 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 คลิปนี้อาจสิเป็นคลิปบ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อ พอให้ได้เบิ่ง นี่ครับ มันก็สิค่อยๆไหลออกมา ข้างในไปเรื่อยๆจนยาวพี่น้อง นี่ครับ คือหอยเชอรี่เนาะครับพี่น้องเนาะ ออกไข่จั่งซี้พี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อาหารหลักเลยพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ ผักบุ้งกับเห็ดปลาดุกเนาะพี่น้อง ผักตบ ต้นผงชูรสเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ต้นผงชูรส นี่ก็ปลูกไว้ อันนี้ก็สิเป็นไข่อนุบาลครับ นี่ครับ อนุบาล อายุ 2 สัปดาห์เลยพี่น้องเด้อ กำลังใหญ่คือกันเลยตัวนี้ นะครับ ออกสัปดาห์แรกเลยพี่น้องนะ เอาไข่แดงครับ ไข่แดงมาให้ กินเร็วแฮงพี่น้อง ใหญ่ไว ต้มไข่สุกเด้อครับเด้อ เอาไข่แดงมาปั้นๆ มุนๆๆ ให้มันตกลงไปครับ นี่ครับ ใหญ่แล้วพี่น้อง อาทิตย์เดียวเท่านั้นแหละพี่น้อง ใหญ่แล้ว ส่ำหัวไม้ขีดไฟแล้วครับ ใหญ่กว่าหัวไม้ขีดไฟอีก นี่ครับพี่น้อง เข้ามาแล้ว รับชมไปพร้อมๆ กันครับ เรียนรู้ไปด้วยกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ เอามาฝากส่ำนี้แหละครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ